ปี 2528 พลสยามภาพยนตร์ โดยมานะพลสยาม ได้หยิบเอาชีวิตจริงของเด็กหญิงคนหนึ่งมาสร้างเป็นหนัง ผลปรากฏว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง จนต้องมีการสร้างภาคสองตามมาติดๆ เธอวิ่งไปทุกวันให้ทันเรียน เธอวิ่งมาทุกวันเพราะกตัญญู เธอคือวัลลี จากชีวิตจริงของเด็กหญิงยอดกตัญญู ปี 2524 วัลลี ณรงค์เวช จากชีวิตจริงของเด็กหญิงยอดกตัญญู อายุ 12 ขวบ วิ่งวันละ 8 กิโลเมตร เพื่อช่วยชีวิตแม่ และอาจทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นอีกนิดหนึ่ง หนังเรื่องวัลลีปี 2528 เป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษา ที่มีฐานะยากจน อาศัยอยู่กับพ่อแม่และยายที่ตาบอดในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งแม่ของวัลลีนั้นมีอาชีพค้าขายไอติม ส่วนพ่อก็รับจ้างทำงานทั่วไป ด้วยความยากลำบากของชีวิตทำให้พ่อหนีออกจากบ้าน ส่วนแม่ก็ได้ทำในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด คือไปขายเลือดตัวเอง เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว จนร่างกายทรุดโทรมนอนป่วยเป็นอัมพาตเพื่อดูแลแม่และยาย ที่ตาเริ่มบอดลงเรื่อยๆทำให้ในตอนกลางวันของทุกวัน วัลลีต้องวิ่งกลับบ้าน ระยะทางหลายกิโลเมตร เพื่อไปป้อนข้าวป้อนน้ำให้แม่ที่ป่วย และยายที่สายตาที่ย่ำแย่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จากนั้นเธอจะวิ่งกลับไปเรียนอีกครั้งในตอนบ่าย เรื่องราวของเด็กหญิงยอดกตัญญูจะลงเอยเช่นไร ปลายทางของความกตัญญูจะทำให้เธอได้พบกับแสงสว่างในชีวิตขึ้นบ้างหรือไม่ เป็นหนังดีอีกเรื่องที่เราไม่อยากให้พลาดโดยประการทั้งปวงครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ได้ลุงทวนทนคำมีศรีดาราหนวดเหล็ก ร่วมกับประวิตรชุ่มฤทธิ์เป็นผู้เขียนบทครับ หนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้ที่เราจำกันได้ดี ก็คือคนที่เล่นเป็นยายของวัลลี ในเรื่องวัลลีนี่เองครับ นั่นก็คือป้าหอม มาลีเวชประเสริฐ นักแสดงอาวุโสที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทย วันนี้เรามาทำความรู้จักกับป้าหอมกันครับ มาลีเวชประเสริฐ หรือที่รู้จักกันดีว่า ป้าหอม เกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2453 หากป้ายังอยู่ถึงวันนี้จะมีอายุ 112 ปีพอดี แต่ป้าได้จากพวกเราไปด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2535 สิริอายุ 82 ปี ป้าหอมมาลีเวชประเสริฐ เริ่มเล่นละครครั้งแรกเมื่อปี 2478 อายุ 25 ปี กับคณะละครฤดีบันเทิงของผู้เป็นป้า หลังจากนั้นจึงก้าวเข้าสู่วงการละครเวทีในช่วงปี 2488 ถึง 2495 ซึ่งตอนนั้นป้าอายุอยู่ในราวๆ 35 ถึง 42 ปี ก็แสดงละครเวทีมานานถึง 8 ปีด้วยกันครับ เรียกว่ามีความชำนิชำนาญ เป็นมืออาชีพพอตัวแล้วในหลากหลายบทบาท ต่อมาละครเวทีเสื่อมความนิยมลง วงการหนังเริ่มตั้งไข่ และค่อยๆเฟื่องฟูขึ้น ป้าหอมมาลีจึงเข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้เล่น คือเรื่องลูกคนจนในปี 2503 ตอนนั้นป้าอายุ 50 ปีพอดี จากนั้นก็มีผลงานตามมาอีกมากมาย ทั้งบทตัวประกอบ ตัวสมทบ กระทั่งป้าหอม มาลีเวชประเสริฐ ได้รับรางวัลนักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยม ในงานประกาศผลรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี ครั้งที่ 7 ประจำปี 2507 จากบทแม่นม ในเรื่องจำปูนของอัศวินภาพยนตร์ กำกับการแสดงโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล หรือพระองค์ชายใหญ่นั่นเอง จุดเด่นของป้าหอมมาลีก็คือ น่ารัก ตลก แม้ไม่ใช่ตลกก็ตลกครับ ชอบมองค้อน งอนตุ๊บป่อง มักได้รับบทเป็นแม่นมของพระเอกนางเอก หรือบทยายของนางเอก เรียกว่าสมัยนั้นถ้าบทมาในโทนนี้แนวนี้ ป้าหอมของเราฟาดเรียบครับ ถือเป็นหนึ่งในสี่ของแม่นมของวงการ ซึ่งประกอบด้วย หม่อมฉันพวงวรรณ ป้าทองสุลาลีวัน สุวรรณทัศน์ ป้าชูศรีมีสมมน และก็ป้าหอมมาลีเวชประเสริฐของเรานี่เอง ปี 2526 ยังจำละครเรื่องคุณยายกายสิทธิ์ได้ไหมครับ ออกอากาศทางช่อง 5 ของบริษัท JSL ได้ประภาสชนสลานนท์เขียนบทโทรทัศน์ แสดงนำโดยป้าหอมมาลีเวชประเสริฐ ยานีตราโมท อมราอัศวนนท์ ปัญญานิรันดร์กุล ไตรภพลิมปพัฒน์ ทิติมาสังฆพิทักษ์ เด็กหญิงวรรณิสาดำขำ และวรรณิสาศรีวิเชียร เป็นละครสอนใจ เบาสมอง เพลงสนุกครับ ต่อมาเมื่อเริ่มอายุมากขึ้น ป้าหอมมาลีเวชประเสริฐ ก็เดินได้ไม่ค่อยสะดวก เนื่องจากชราภาพทำให้ต้องหยุดงานแสดง ถึงแม้มีคนขอให้แสดง โดยถือไม้เท้าแสดงก็ได้ แต่ป้าหอมก็นึกกระดากใจจำต้องพักการแสดงไว้แต่เพียงเท่านั้น แต่ก็ยังพอมีรับเชิญออกรายการต่างๆบ้าง เช่นรายการจันทร์กระพริบ วิก07 และยุทธการขยับเหงือก เหตุที่ป้าหอมได้ชื่อว่าหอม ก็เพราะตอนที่แม่ตั้งท้อง เกิดอาการแพ้ท้องแบบแปลกๆ คือมีอาการอยากกินธูปหอมเสียให้ได้ ใครห้ามก็ไม่ฟัง แม่ก็ยังอุตส่าห์ไปซื้อธูปหอมมาเป็นแท่งๆ แล้วมาหักกินเอากินเอา เมื่อลูกสาวเกิดมา ผู้เป็นแม่บังเกิดเกล้า ด้วยความรักจึงได้เรียกชื่อเล่นว่า หอม ชื่อเล่นป้าหอม จึงมีที่มาด้วยประการฉะนี้ ป้าหอมมาลีเวชประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2453 ที่จังหวัดพระนคร ประเทศสยาม ได้จากพวกเราไปด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2535 สิริอายุ 82 ปี ป้าหอมมาลีเวชประเสริฐ ป้าจะยังหอมหวนในใจของพวกเราทุกคนไปอีกนานเท่านาน ขอกราบคารวตาลัย